ทีว่า ช่วยเปิด อะไรในสำหรับในชาตินี้ให้ป้าดารู้ให้หมดที
แม่พูดได้ไหม
ได้
ได้
พูดได้หมดเลยค่ะ
ป้าดามีสมบัติมากในภพชาติที่ผ่านมา แล้วก็พี่น้องหลายคนพี่น้องประมาณ12คนน่ะ ใน12คนเนี่ยมันมีคนเกเรอยู่2คนคือคน ที่11กับคนที่12เกเร แล้วก็พ่อแม่ให้เราเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะให้สมบัติใคร เพราะเราเป็นคนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่เลี้ยงดูน้องๆมา ทีนี้พอถึงเวลาเนี่ยไอ้2คนที่เกเรเนี่ยมันพยายามปล้นอ่ะ พยายามปล้นเราก็บอก ใช้คนที่เป็นนักเลงที่สุดเลยอ่ะ บอกว่าเอาไอ้2คนนี้ไปเก็บทีเถอะ เขาตอกคอกไม้ไผ่เอาไอ้นี่เอาหวายขันชะเนาะเลยนะ จับน้องชาย2คนเนี่ยใส่เข้าไปใน เหมือนกับที่ขังหมาเนี่ย
เป็นกรงเป็นกรง
เป็นกรงอ่ะ2คน ใส่ลงไปแล้วมาถามป้าดาว่าจับได้แล้วทำไงบอกมันอยู่ก็ไม่มีประโยชน์หรอกมันลกโลก มันทำให้พ่อแม่ร้องไห้เสียอกเสียใจจนกระทั่งตาย แล้วแต่เองแล้วกันเองจะทำไงเนี่ยเดี๋ยวข้าให้เอง80 ชั่ง เขารับเงินไปนะเขาลากน้อง ป้าดา โยนน้ำกอดกันตายทั้งคู่ กฎหมายในภพชาตินั้นก็น่าจะ100 กว่าปีแล้วมั้ง น่าจะ100 กว่าปีแล้วล่ะแล้วก็ไม่ป้าดาไม่ได้รับโทษอะไรทั้งหมด แล้วป้าดาเป็นคนที่มีทรัพย์มากไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนกรรมที่เคยเอาให้ไอ้อันธพาลมันเอาน้องเราไปทิ้งน้ำไว้อะมันส่งผลมาให้ป้าดาคิดว่าทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเอาติดตัวเราไปได้ ป้าดาใส่ไอ้นี่เลยอะใส่หีบกำปั่นอะใหญ่ๆอะ แล้วป้าดาขุดดินในคลองอะโอ้โหพระแม่คงคา ข้าพเจ้า ชื่อเดียวกันนะนางปดา โอ้ขนลุก นางปดาเนี่ยฟักดินเป็นลูกเลยขึ้นไป เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้มาเจอทรัพย์ตรงเนี้ย เป็นกำปั่นเลยอะเป็นกำปั่นใหญ่ๆเลยอะ จะเป็นเพชรเป็นทองอะไรอยู่ในตรงนี้หมดเลยอะ เนี่ยตอนนี้ป้าดาทุกข์ใจกับลูกอยู่2คนใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้2คนนี้แหละที่ไอ้อันธพาลมันเอาไปทิ้งน้ำไว้
ขอบพระคุณคุณ
คนนี้เนี่ยถามว่า2คนที่เป็นพี่น้อง ท้องสุดท้องเนี่ยมันทำอะไรแกถึงได้ไม่อยากเลี้ยง ก่อนที่ จะเกิดเนี่ยทำทุกข์ให้แม่เนาะทำทุกข์ให้แม่ตั้งแต่ในท้องแบบว่าแม่เจ็บท้อง4 วัน 4 คืนน่ะไม่คลอดเวลาคลอดนะเอาขาออกก่อน แล้วสมัยก่อน100 กว่าปีขาออกก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะแม่ก็แทบจะตายแล้วพอเกิดมาพอพูดได้ก็ทุบตีแม่ ทุบตีทุบตีทุบตีคนนี้เห็นอาการทุบตีเอาพอแม่มาท้องคนที่12ไอ้นี่เกิดมาตีพ่อตีแม่อีก เพราะว่าเวลาที่เขาปวดอ่ะแม่เขาก็ด่าไอ้เวนเมื่อไหร่จะออกตาตีออกมาแต่ขา ไอ้ชิป ออกมาสักทีเป็นเมื่อไหร่มึงจะออกสักทีจะทุบท้องเลยนะแล้วมันก็ ทำร้ายพ่อแม่ให้เราเห็นทุกวันทุกวันทุกวันจน แล้วมันก็เริ่มจะมาทำร้ายเราเราก็เลยจ้างนักเลงมึงเอาไปเก็บตรงไหนมึงก็เอาไปตอนนี้มันมาเกิดเป็นลูกโยมอ่ะ
คนไหนแม่คนเล็กคนเล็กผู้หญิงผู้ชายคน
2 คนอ่ะ โอ้โห ป้าเขารู้อยู่ <laughs> 2 คนแต่ อีกคนนึงดีนะ แม่จะทำอะไรบอกเลยทำให้ทุกอย่างแต่ว่าเรามีกรรมร่วมกันถ้าไม่มีแม่ ไม่มีแม่ชีบอกเนี้ยการแก้ไขมันก็ไม่เกิดถามว่าแก้กรรมได้ไหมกรรมมันแก้ไม่ได้แต่พอเรารู้เหตุเราไปแก้ที่เหตุว่าเราเคยทำให้เขาตายอย่างนี้
ไม่เกิดค่ะ
จากเยอะมากเลยนะ
นี่บอกว่านะที่ทำบุญกับแม่มารุ่นแรกอะ ที่ไปจองกุฏิอะไปจองกุฏิอะแล้วรุ่นแรกอะ ไปเป็นค่าอาหาร5 วัน
สาธุ
เป็นค่าอาหารพระนะ5 วัน แล้วก็รุ่นแรก3 รอบนะ
จ้ะ
แล้วก็4 รอบ ตรงเนี้ยไปเป็นโรงครัวป้าดา
จ้ะ
เพราะว่าถ้า แม่เอาไปทำกุฏิพระก็ยังไม่ได้ขึ้น
จ้ะ
พระก็ยังไม่ได้อยู่
จ้ะ
แม่ทำโรงครัวพระได้ฉันเลย
ได้
เดี๋ยวป้าดาเดินไปแล้วป้าดาไปตรวจน้ำตรงนั้นน่ะ แม่ชีเอาเงินป้าดาซื้อเหล็กซื้อหลังคา
ไป
สาธุ
โลกแล้วแม่นะ
พระจตุโลกเลยบทยาวเลย
จ้ะ
แม่ขาขอไปแล้วในตรงนั้นที่ยังติดอะไรอยู่อะจะเบาไหมจะเบาขึ้นเรื่อยๆไหม
เบา
แม่ก็ไม่ทุกข์ใจกลับอีกว่ากลัวจะเอาไปฆ่าอะไรต่ออะไรกลัวจะเอาไป
ไม่ป้าดาทำเถอะป้าดาไปทำเถอะ
แล้วเกิดเขาป่ามีลูกอีกคนนึงอีกในท้องอีกแม่บอกทุกข์ใจอีกจะไปเอาออกใช่ไหมจะไปเอาออกใช่ไหมกลัวจะไปทำแท้งไง
ไม่ ป้าดาไปทำเถอะ
จ้ะ
บุญมีจริง ป้าดาทำบุญกับแม่มันนานนาน
หลายล้านแล้วนะแม่นะ
ทุกไฟเลยเนี่ยสัก 4-5 ล้านได้บ้างเนี่ย
แล้วขอให้ทำไม่เรื่อยไปอีกขอให้ทำเรื่อยไป
ขอให้ได้มีทำ
โอ้ขอให้ได้ทำอีก
ใจเยอะๆอีกด้วยเพราะว่าจะได้แข็งแรง
เพราะว่าชีวิตเหลือน้อยและตั้งใจว่าทำได้จะมาทำบุญกับท่านนะคะ
สาธุ
นะคะสาธุ